สวัสดีครับวันนี้เราก็มาร้านเสื้อเกาหลีครับ วันนี้ <laughs> มาดูกันนะครับ เสื้อเกาหลีราคาเท่าไหร่ เท่าไหร่เก้าพันวอน เก้าพันเก้าร้อยวอนก็ประมาณ หมื่นวอนก็ สองร้อย สองร้อยยี่สิบเจ็ดบาทนะครับ นี่ครับ คนไทยด้วยกันนะครับ นี่ครับ <laughs> คนไทย คนอุดรครับ คนอุดร
เอา
นี่ครับ เสื้อผ้า เกาหลี นี่เราจะเป็นกางเกงนะครับ นี่ถ้ากางเกงก็จะเป็นประมาณหมื่น หมื่น หมื่นสาม นี่นะครับกางเกง นี่เป็นเสื้อ กางเกง กางเกงเสื้อเชิ้ตเป็นชุดนะครับ ไม่รู้เขาเขาไม่ติดราคาเลยนะครับ นี่เป็นเสื้อเชิ้ต เสื้อกีฬานะครับ เสื้อ เก้าพันเก้าร้อยวอน อยู่อาซานครับ ตอนนี้ก็อยู่อาซาน อ่า เพื่อนกลับแล้วครับ ไปแล้วครับ
เรียกเอา
ครับผม
เดินไป เดินตารางตลาด
ไปซื้อราวตากผ้าครับ
ได้สุดได้สุด
ไหนนี่เป็น อยู่ที่เกาหลีครับ เดินตลาดครับ ยูยูทูบเบอร์ครับ ยูทูบเบอร์ เออเดินตลาด
อ่า สตรีทฟู้ดเกาหลี
กีจังครับ กีจังเขาเรียกตลาด นี่ก็เป็นผักนะครับ ผักเกาหลี
ไปไหนไง ไปกับพระอานนท์พอดียูทูบเบอร์กัน
<laughs> นี่ขนมนะครับขนมขนมขนม
พระอานนท์พอดียูทูบเบอร์เพื่อนเลย
ขนม ขนม อืม ของเก๊นะครับนี่ ของเก๊ครับ
บอสซื้อเด็กบอสไปสนามบอลอยู่แล้ว
<laughs> มีแตงโมหมื่น
ของเล่นเนาะ
หมื่น หมื่นเจ็ด เอ ตลาดยังครับเนี่ย โอยาง ตลาดโอยางนะครับนี่ครับ อยู่อาซานนะครับ
สาวน่ารัก สาวเกาหลี
นี่ครับเดินไปเรื่อยๆนะครับ เสื้อผ้า ตลาดโอยางนะครับ นี่ก็จะมีช็อป ไดซูนะครับ ไดซู อันนี้เข้าหมาดแล้วนะครับ เข้ามาหมาดนะครับ
ของสีบ้างเลย
นี่ผมมีที่วางของก่อนนะครับ ต้องวางของไว้นี่ เป็นห้าง เป็นห้างไหมครับนี่
ร้านไดโซเขาไดโซ
ร้านไดสุ
ร้านขายของถูก เป็นร้านเราเขาเล่นร้าน
ร้านของถูกนะครับ
ไม่ได้ ไม่ของเยอะ
ใช่ครับเล่าเล่าตากผ้า
แล้วเราไป เอาของใส่ลายยุ่ยไป อย่างผมไม่ คือเราแบบ หลายอย่างอยู่
หูฟังครับ ตอนนี้ยังไม่มีตังค์ซื้อครับ เพิ่งมาครับ
มันต้องแพงเหรอ แต่ละพันสองพันสามพัน หาเอา พันหมด
นี่เป็นดอกไม้ ดอกไม้ให้สาวๆนะครับ ดอกไม้ประดับห้องประดับอะไร อ๋อ ผมมาเป็นยูซันนี่ไหม
แล้วก็ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวไป
นี่เป็นชั้นครับ เป็นชึง เป็นชึง เป็นชั้น ที่เขาว่านานๆจะได้มาครั้งก็เหนื่อยเลยครับ เพิ่งมา เพิ่งมาจากเกาหลี ยังไม่ได้ทำงานเลยนะครับ มีจานชามนะครับ อืม
เราก็ทำอะไร
นี่จะเป็นจานชามนะครับ ชั้น ชั้นที่สี่ กล้องก็ยังไม่ค่อยชัดนะครับ ไม่มีตังค์ซื้อโทรศัพท์เลยครับนี่ นี่เป็นดีไซน์ของเขานะครับ ดีไซน์ลายจานถ้วยดอกกุหลาบ นี่เป็นส้อมนะครับ เป็นส้อมเกาหลีนะครับ คนเกาหลีนะครับนี่ครับ คนทน
다이소 고객 여러분, 오늘도 즐거운 쇼핑하고 계 신가요?
นี่เป็นที่ปั่นผลไม้
다이소는 실용적인 분이 더 대접받 는 국민 가게입니다.
ที่ปั่นผลไม้นะครับ
아무리 작은 돈도
อืม
그 속에 담긴 땀의 가치는 크기에 천 원도 소중하게 대접받는 곳 다이소. 다 이소는 작지만 다이소가 고객 여러분께 드리는 만족은 누구보다 컸으면 좋겠습니다.
นี่เป็นกระทะ
국민가게 다이소.
อันได้ครับราชภา นี่เป็นถาดนะครับถาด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  ยังมีเงินซื้อหรอครับ เดี๋ยวเราเดินลงไปชั้นล่างกันนะครับ เออก็